สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับ เมื่อวานนี้ครับมันมีเหตุบึ้มครั้งใหญ่ มันเป็นการบึ้มขนาดมหึมา เรียกได้ว่าการบึ้มครั้งนี้นะครับมันเป็นการเข้าไปทำลายโรงงานผลิตอาวุธแห่งหนึ่งของปูติน ซึ่งมันก็มีภาพปรากฏนะครับให้เห็นว่าโรงงานแห่งนี้นะครับแต่เดิมนั้น มันเป็นโรงงานที่ใช้สำหรับการผลิตขีปนาวุธนำวิถี ซึ่งกองทัพเรือรัสเซียนะครับก็ใช้พวกมันมาในการบุกยูเครน หรือแม้แต่ชิ้นส่วนประกอบสำหรับ อาวุธนิวเคลียร์ก็เกิดขึ้นจากโรงงานแห่งนี้ครับ ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ มันเกิดบึ้มที่โรงงานวอสกิน มันก็เลยมีภาพปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ที่แสดงให้เห็นว่ามันเกิดไฟลุกท่วมขึ้นมา แต่ว่ารัฐบาลรัสเซียนะครับมีการออกมาปฏิเสธ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงงานแห่งนี้ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับในอดีตที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีปูตินนะครับได้เคยเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานที่วอสกิน ใกล้กับเมืองอีฟทางภาคตะวันตกของรัสเซีย ภาพตรงนี้นะครับมันก็เลยมาปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์อย่างมากมายที่แสดงให้เห็นว่า มันเกิดเพลิงไหม้แล้วก็เป็นลูกไฟขนาดใหญ่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือเมืองอีเจฟทางทิศตะวันตกของรัสเซีย แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นมาจากกองกำลังของยูเครนหรือไม่ เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะครับก็จะมีหน่วยสายลับของยูเครนครับเข้ามาก่อวินาศกรรม แต่รัสเซียครับก็มักจะมีการออกมาปฏิเสธ แล้วก็มักจะมีการออกมากล่าวว่ามันน่าจะเกิดความผิดพลาดทางด้านของเทคนิค ซึ่งในช่วงแรกครับรัฐบาลปูตินเนี่ยก็พยายามที่จะปฏิเสธนะครับว่ามันไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น แต่ด้วยรูปภาพแบบนี้นะครับมันก็เรียกได้ว่าต้องจำนนต่อหลักฐาน พวกเขาก็ต้องออกมายอมรับอย่างพฤตินัยนะครับว่ามันเกิดเหตุระเบิดขึ้นจริง และต่อมาครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการออกมาให้ข่าวว่า มันเกิดความผิดพลาดมาจากการทดสอบเครื่องยนต์ตามกำหนดมาตรฐาน แต่สิ่งที่มันรับทราบได้ก็คือว่าคนในพื้นที่ครับไม่ได้รับการแจ้งเตือนว่า โรงงานแห่งนี้นะครับจะมีการทดสอบ จนกระทั่งมันก็เกิดเหตุระเบิดตามมา แต่ว่าบางแหล่งข่าวที่มาจากรัสเซียเขาก็บอกว่า ลูกไฟขนาดใหญ่แบบนี้นะครับมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจากการเข้ามาทดสอบเรื่องของระบบจรวดซึ่งมันก็ดูผิดแปลกไป แล้วโรงงานแห่งนี้นะครับก็ถือว่ามันมีพวก เชื้อเพลิงเนี่ยอย่างมากครับเช่นน้ำมันก๊าซ แล้วก็เครื่องจักรอุปกรณ์ทางด้านการทหารอื่นๆอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็จะมีขีปนาวุธหลักของรัสเซียนะครับ เช่นพวกขีปนาวุธข้ามทวีป โทโพเอ็ม หรือจะเป็นพวกขีปนาวุธนำวิถีอื่นๆ มันก็มักจะมีการถูกผลิตออกมาจากโรงงานแห่งนี้ โรงงานแห่งนี้เรียกได้ว่ามันก็จะมี หัวหน้ารัฐบาลหลายคนนะครับ มักจะมีการเดินทางเข้าออกเป็นประจำ แล้วก็ที่ตั้งของโรงงานแห่งนี้นะครับ มันก็ตั้งห่างจากหมู่บ้านเพียงแค่ เจ็ดไมล์เท่านั้นครับ เรียกได้ว่าโรงงานตรงนี้เป็นเหมือนอาณาจักรในการผลิตอาวุธสำคัญให้แก่กองทัพรัสเซีย แต่ว่าณขณะนี้ครับทางฝั่งของยูเครนนั้นก็ยังไม่ได้มีการออกมาอ้างความรับผิดชอบนะครับ ต่อเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าว แต่ว่าหน่วยข่าวกรองของประเทศยูเครนนั้นก็มักจะมีการพุ่งเป้านะครับ ไปโจมตีโรงงานผลิตขีปนาวุธของรัสเซียเป็นประจำอยู่แล้ว เหมือนกับในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา มันก็มีโดรนกามิกาเซ่ของยูเครนนะครับ ก็บุกไปโจมตีโรงงานขีปนาวุธ หรือแม้แต่โรงงานกลั่นน้ำมันของรัสเซียเป็นประจำ แล้วก็เหตุการณ์บึ้มครั้งใหญ่ที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก มันก็เกิดจากยูเครน รวมถึงการไปเล่นงานโรงงานผลิตขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศแบบแพนเซอร์นะครับ ซึ่งมันก็ใกล้กับพื้นที่อาศัยของปูติน ซึ่งมันก็ตกเป็นเป้าให้แก่หน่วยก่อวินาศกรรมภายในของยูเครนนั่นเองครับ
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ